เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต ตอนที่เจ็ด ปฏินิทเทสวาร สี่ ปทัฏฐานหาระ บรรดาหาระสิบหกนั้น หาระคือปทัฏฐานเป็นไฉน หาระว่า พระชินเจ้าทรงแสดงธรรมดังนี้ นี้ชื่อว่าปทัฏฐาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า อวิชชามีการไม่แทงตลอดธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นลักษณะ วิปลาสเป็นปทัฏฐาน ในวงเล็บเหตุใกล้ให้เกิดของอวิชชานั้น ตัณหามีการยึดมั่นเป็นลักษณะ ปิยรูปสาตรูปเป็นปทัฏฐานของตัณหานั้น โลภะมีความปรารถนาเป็นลักษณะ อทินนาทานเป็นปทัฏฐานของโลภะนั้น สุภสัญญา ในวงเล็บ ความสำคัญว่างาม มีการถือเอาเครื่องหมายตามสันฐานแห่งสี ในวงเล็บ หรือถือเอานิมิตและอนุพยัญชนะเป็นลักษณะ ความไม่สำรวมอินทรีย์เป็นปทัฏฐานของสุภสัญญานั้น สุขสัญญา ในวงเล็บ ความสำคัญว่าเป็นสุข มีการเข้าไปอาศัยผัสสะที่มีอาสวะเป็นลักษณะ ความชอบใจเป็นปทัฏฐานของสุขสัญญานั้น นิจจสัญญา ในวงเล็บ ความสำคัญว่าเที่ยง มีการไม่เห็นธรรมทั้งหลายที่มีลักษณะปรุงแต่งแล้วเป็นลักษณะ วิญญาณเป็นปทัฏฐานของนิจจสัญญานั้น อัตตสัญญา มีการไม่เห็นอนิจจสัญญาและทุกขสัญญาเป็นลักษณะ นามกายเป็นปทัฏฐานของอัตตสัญญานั้น นี้เป็นปทัฏฐานแห่งอกุศลโดยย่อ วิชามีการแทงตลอดธรรมทั้งปวงเป็นลักษณะ เยยธรรมทั้งปวง ในวงเล็บอริยสัจสี่เป็นปทัฏฐานของวิชานั้น สมถะมีการกำจัดความซัดส่ายแห่งจิตเป็นลักษณะ อสุภะทั้งหลายเป็นปทัฏฐานของสมถะนั้น อโลภะมีการกำจัดการท่องเที่ยวไปแห่งความอยากเป็นลักษณะ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากอทินนาทานเป็นปทัฏฐานของอโลภะนั้น อโทสะมีความไม่พยาบาทเป็นลักษณะ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นปทัฏฐานของอโทสะนั้น อโมหะมีการไม่ปฏิบัติผิดในวัตถุ ในวงเล็บมีการแทงตลอดสภาวะในอารมณ์เป็นลักษณะ สัมมาปฏิบัติเป็นปทัฏฐานของอโมหะนั้น อสุภสัญญาในวงเล็บความสำคัญว่าไม่งามมีการถือเอาซากศพที่มีสีเขียวคล้ำและน้ำเหลืองไหลเป็นลักษณะ ญาณนิพพิทาเป็นปทัฏฐานของอสุภสัญญานั้น ทุกขสัญญา มีการกำหนดรู้ผัสสะที่มีอาสวะเป็นลักษณะ เวทนา ในวงเล็บแม้ทั้งปวงเป็นปทัฏฐานของทุกขสัญญานั้น อนิจจสัญญามีการเห็นธรรมทั้งหลายที่มีลักษณะปรุงแต่งแล้วเป็นลักษณะ ความเกิดและความเสื่อมเป็นปทัฏฐานของอนิจจสัญญานั้น อนัตตสัญญามีความไม่ยึดมั่นในธรรมทั้งปวงเป็นลักษณะ ธรรมสัญญาในวงเล็บ ความสำคัญสักว่าเป็นธรรมเป็นปทัฏฐานของอนัตตสัญญานั้น กามคุณห้าเป็นปทัฏฐานของกามราคะ ในวงเล็บความยินดีในกาม อินทรีย์ห้า ที่เป็นรูปเป็นปทัฏฐานของรูปราคะ อายตนะหกเป็นปทัฏฐานของภวราคะ ความตามเห็นในความเจริญที่เกิดขึ้น ในวงเล็บ คือยินดียิ่งในรูปและเวทนาเป็นต้นที่เกิดขึ้นเป็นปทัฏฐาน ในวงเล็บเหตุใกล้ให้เกิดของอุปาทานขันธ์ห้า บุพเพนิวาสานุสติเป็นปทัฏฐานของญาณทัศนะ ในวงเล็บ กัมมัสสกตายานทัศนะ ศรัทธามีความเชื่อมั่นเป็นลักษณะ และมีความน้อมใจเชื่อเป็นอาการปรากฏ ปสาทะ ในวงเล็บความผ่องใส มีความไม่ขุ่นมัวเป็นลักษณะ ความผ่องใสที่หยั่งลงด้วยปัญญาแล้วเป็นปทัฏฐานของศรัทธานั้น ความผ่องใสมีความไม่ขุ่นมัวเป็นลักษณะ ศรัทธาเป็นปทัฏฐานของความผ่องใสนั้น วิริยะมีความริเริ่มเป็นลักษณะ สัมมัปปทานสี่เป็นปทัฏฐานของวิริยะนั้น สติมีการไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะ สติปัฏฐานมีกายเป็นต้นเป็นปทัฏฐานของสตินั้น สมาธิมีความเป็นหนึ่งเป็นลักษณะ ฌานทั้งหลายเป็นปทัฏฐานของสมาธินั้น ปัญญามีความรู้ทั่วเป็นลักษณะ สัจจะทั้งหลายเป็นปทัฏฐานของปัญญานั้น อีกนัยยะหนึ่ง อโยนิโสมนสิการ มีมนสิการในความชอบใจเป็นลักษณะ อวิชชาเป็นปทัฏฐานของอโยนิโสมนสิการนั้น อวิชชามีความหลงลืมสัจจะเป็นลักษณะ อวิชชานั้นเป็นปทัฏฐานของสังขารทั้งหลาย ในวงเล็บ ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อนินชาภิสังขาร สังขารทั้งหลายมีความงอกงามในภพใหม่เป็นลักษณะ สังขารเหล่านั้นเป็นปทัฏฐานของวิญญาณ ในวงเล็บของวิปากวิญญาณ วิญญาณมีการเกิดอันอาศัยการสืบต่อเป็นลักษณะ ปฏิสนธิวิญญาณนั้นเป็นปทัฏฐานของนามรูป นามรูปมีการประชุมแห่งนามกายและรูปกายเป็นลักษณะ นามรูปนั้นเป็นปทัฏฐานของอายตนะหก สลายตนะในวงเล็บอายตนะหก มีการกำหนดด้วยอินทรีย์เป็นลักษณะ อายตนะหกนั้นเป็นปทัฏฐานของผัสสะ ผัสสะมีการประชุมกันแห่งจักษุ รูปและวิญญาณเป็นลักษณะ ผัสสะนั้นเป็นปทัฏฐานของเวทนา เวทนามีการเสวยอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาเป็นลักษณะ เวทนานั้นเป็นปทัฏฐานแห่งตัณหา ตัณหามีการยึดมั่นเป็นลักษณะ ตัณหานั้นเป็นปทัฏฐานแห่งอุปาทานสี่ อุปาทานใดยังอุปัติกขันธ์ให้เกิดขึ้น อุปาทานนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งภพ ข้อความเชิงอรรถ ภพสองคือ กรรมภพ และอุปัติภพ จบข้อความเชิงอรรถ ภพมีการเกิดขึ้นแห่งนามกายและรูปกายเป็นลักษณะ ภพนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งชาติ ชาติมีการปรากฏแห่งขันธ์เป็นลักษณะ ชาตินั้นเป็นปทัฏฐานแห่งชรา ชรามีการแก่ง่อมแห่งอุปธิขันธ์เป็นลักษณะ ชรานั้นเป็นปทัฏฐานแห่งมรณะ มรณะมีการเข้าไปตัดชีวิตตินทรีย์เป็นลักษณะ มรณะนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งโศกะ โศกะใดอันกระทำความเร่าร้อนแก่ใจ โศกะนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งปริเทวะ ในวงเล็บ การร้องไห้คร่ำครวญ ปริเทวะใดอันกระทำความหลั่งไหล มีน้ำตาน้ำลายเป็นต้น ปริเทวะนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งทุกข์ ทุกข์ใดอันเบียดเบียนกาย ทุกข์กายนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งโทมนัส โทมนัสใดเบียดเบียนจิต โทมนัสนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งอุปายาส อุปายาสใดกระทำการแผดเผา อุปายาสนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งภพ องค์แห่งภพทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อใดพรั่งพร้อมกัน เมื่อนั้นย่อมเกิดขึ้น คือว่าการประชุมแห่งธรรม กล่าวคือ กิเลสวัฏฏะ กรรมวัฏฏะ และวิปากวัฏฏะนั้น บัณฑิตพึงทราบว่าภพ ภพนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งสังสาร ในวงเล็บ คือการเวียนว่ายตายเกิด มรรคใดมีการนำออก ในวงเล็บจากสังสารเป็นลักษณะ มรรคนั้นเป็นปทัฏฐานแห่งนิโรธะ ความเป็นผู้รู้จักท่า ในวงเล็บติดถัง เป็นที่ยังลง เป็นปทัฏฐานแห่งความเป็นผู้รู้จักปราโมทย์อันตนดื่มแล้ว ความเป็นผู้รู้ปราโมทย์อันตนดื่มแล้ว ในวงเล็บ ปีตัญญุตา เป็นปทัฏฐานแห่งความเป็นผู้รู้จักธรรมอันตนบรรลุแล้ว ความเป็นผู้รู้จักธรรมอันตนบรรลุแล้ว เป็นปทัฏฐานแห่งความเป็นผู้รู้จักตน ความเป็นผู้รู้จักตน เป็นปทัฏฐานแห่งความเป็นผู้มีบุญ อันกระทำไว้แล้วในกาลก่อน ความเป็นผู้มีบุญ อันกระทำไว้แล้วในกาลก่อน เป็นปทัฏฐานแห่งการอยู่ในประเทศที่สมควร การอยู่ในประเทศที่สมควร เป็นปทัฏฐานแห่งการซ่องเสพสัตบุรุษ การซ่องเสพสัตบุรุษ เป็นปทัฏฐานแห่งการตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบ เป็นปทัฏฐานแห่งศีลทั้งหลาย ศีลทั้งหลาย เป็นปทัฏฐานแห่งความไม่เดือดร้อน ความไม่เดือดร้อน เป็นปทัฏฐานแห่งปราโมทย์ ปราโมทย์เป็นปทัฏฐานแห่งปีติ ปีติเป็นปทัฏฐานแห่งปัสสัทธิ ในวงเล็บความสงบ ปัสสัทธิเป็นปทัฏฐานแห่งสุข สุขเป็นปทัฏฐานแห่งสมาธิ สมาธิเป็นปทัฏฐานแห่งยถาภูตญาณทัสสนะ ยถาภูตญาณทัสสนะ เป็นปทัฏฐานแห่งนิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณเป็นปทัฏฐานแห่งวิราคะ ในวงเล็บมรรค วิราคะเป็นปทัฏฐานแห่งวิมุตติ วงเล็บผล วิมุตติเป็นปทัฏฐานแห่งวิมุตติญาณทัสสนะ โดยนัยยะตามที่กล่าวแล้วนี้ ธรรมอันเป็นอุปนิสัยอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ ธรรมที่เป็นภลวปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ ธรรมทั้งปวงนั้นเป็นปทัฏฐาน ในวงเล็บเป็นเหตุให้เกิดขึ้น แห่งปัจจยุบันธรรมของตน เพราะเหตุนั้น ท่านพระมหากัจจายนะจึงกล่าวว่า พระชินเจ้าย่อมทรงแสดงซึ่งธรรมใดดังนี้ ธรรมนั้นชื่อว่าหาระ คือปทัฏฐานชนี้แล จบ ปทัฏฐานหาระ ห้า ลักขณหาระ บรรดาหาระสิบหกนั้น หาระคือลักษณะเป็นไฉน หาระที่กล่าวว่า วุตตัมหิ เอกธัมเม เป็นต้น นี้ชื่อว่าลักษณะ ลักษณะนั้นกำหนดอย่างไร ธรรมทั้งหลายเหล่าใด ที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน บรรดาธรรมเหล่านั้น เมื่อธรรมอย่างหนึ่ง ท่านได้กล่าวแล้ว ธรรมที่เหลือ ในวงเล็บ แม้ไม่ได้กล่าว ก็ชื่อว่าเป็นธรรมอันท่านกล่าวแล้ว ข้อนี้จะพึงเห็นได้อย่างไร พึงเห็นเหมือนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูกละภิกษุทั้งหลาย จักษุเป็นสิ่งที่ไม่ตั้งมั่น เป็นของเล็กน้อย นิดหน่อย ผุพัง มีทุกข์เฉพาะหน้า เป็นของพินาศ หวั่นไหว เป็นของร้อน เป็นของปรุงแต่ง เป็นผู้ฆ่าในท่ามกลางอมิตร ดังนี้ ครั้นเมื่อจักษุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อายตนะภายในที่เหลือ ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะเหตุอะไร เพราะอายตนะภายในหกทั้งปวง ชื่อว่ามีลักษณะอย่างเดียวกัน ด้วยอรรถว่าผู้ฆ่า ในวงเล็บ คือมีความไม่ตั้งมั่นเป็นเบื้องต้น เหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูกละราธะ เธอจงเป็นผู้ไม่อาลัยในรูป อันเป็นไปล่วงแล้ว ท่านอย่ายินดีรูปอันยังไม่มาถึง เธอจงปฏิบัติเพื่อนิพพิทา เพื่อวิราคะ เพื่อนิโรธะ เพื่อการสละ เพื่อการสละคืน ซึ่งรูปอันเป็นปัจจุบัน ครั้นเมื่อรูปขันธ์นี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว ขันธ์ที่เหลือ ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะเหตุอะไร เพราะว่าขันธ์ห้าทั้งปวง มีลักษณะอย่างเดียวกัน ด้วยอรรถว่าเป็นผู้ฆ่า อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในยมโกวาทสูตร อันหนึ่ง ในปกิณกวรรค พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็กายคตาสติ อันชนเหล่าใดปรารภด้วยดีเป็นนิจ ชนเหล่านั้นผู้ทำความเพียรติดต่อกัน ในกรรมที่ควรทำ ย่อมไม่เสพกรรมที่ไม่ควรทำ เป็นต้น ครั้นเมื่อสติอันไปแล้วในกาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอย่างนี้ สติอันไปแล้วในเวทนา สติอันไปแล้วในจิต สติอันไปแล้วในธรรม ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะเหตุไร เพราะธรรมทั้งสี่มีลักษณะอย่างเดียวกัน โดยความเป็นสติปัฏฐาน อันหนึ่ง รูปายตนะอย่างใดอย่างหนึ่ง อันจักขุวิญญาณเห็นแล้ว สัททายตนะอย่างใดอย่างหนึ่ง อันโสตวิญญาณได้ยินแล้ว คันธารสา โผฏฐัพพายตนะ อันวิญญาณสาม มีฆานวิญญาณเป็นต้นทราบแล้ว ในวงเล็บ คือทิฏฐัง สุตตัง มุตตัง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว วิญญาณตัง ในวงเล็บ อันวิญญาณรู้แจ้งแล้ว ที่เหลือ ก็ชื่อว่า อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะรูปที่นับเนื่องในธรรมารมณ์ มีลักษณะเดียวกันกับอารมณ์ที่ยึดไว้ เหมือนอย่างพระดำรัสที่ตรัสไว้ว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียดังนี้ คำว่าอาตาปี ได้แก่วิริยินทรีย์ คำว่าสัมปชาโน ได้แก่ปัญญินทรีย์ คำว่าสติมา ได้แก่สตินทรีย์ คำว่าวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ได้แก่สมาธินทรีย์ สติปัฏฐานสี่ของบุคคลผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างนี้ ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เพราะเหตุไร เพราะความที่อินทรีย์ทั้งสี่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ข้อความเชิงอรรถ บาลีสังยุตตนิกาย เล่มที่สิบเก้า ในวงเล็บ ข้อหกร้อยแปดสิบเจ็ดถึงหกร้อยแปดสิบเก้า กล่าวกายานุปัสสนาสามคือ กายภายใน กายภายนอก กายทั้งภายในทั้งภายนอก ประกอบด้วยอินทรีย์สี่ แต่ในหมวดเวทนาจิตธรรม ไม่กล่าวอินทรีย์สี่ ที่เป็นภายในที่เป็นภายนอก ที่ไม่กล่าวนี้ เพราะมีลักษณะเดียวกับที่กล่าวแล้ว จบข้อความเชิงอรรถ เมื่อสติปัฏฐานสี่อันพระโยคาวจรเจริญอยู่ สัมมัปปธานสี่ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เมื่อสัมมัปปธานสี่อันพระโยคาวจรเจริญอยู่ อิทธิบาทสี่ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เมื่ออิทธิบาทสี่อันพระโยคาวจรเจริญอยู่ อินทรีย์ห้าย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เมื่ออินทรีย์ห้าอันพระโยคาวจรเจริญอยู่ พละห้าย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เมื่อพละห้าอันพระโยคาวจรเจริญอยู่ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เมื่อโพชฌงค์เจ็ดอันพระโยคาวจรเจริญอยู่ อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา ธรรมทั้งปวงเทียวดำเนินไปสู่ธรรมเครื่องตรัสรู้ เป็นฝ่ายแห่งการตรัสรู้ ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เพราะเหตุไร เพราะธรรมทั้งปวงดำเนินไปสู่การตรัสรู้ เป็นฝ่ายแห่งการตรัสรู้ มีลักษณะอย่างเดียวกัน โดยมีการนำออกจากสังสารเป็นลักษณะ ธรรมเหล่านั้นย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา เพราะมีลักษณะเหมือนกัน ธรรมทั้งหลาย แม้อกุศลก็อย่างนั้น ย่อมถึงซึ่งการละ คือการตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะมีลักษณะเดียวกัน คือ เมื่อสติปัฏฐานสี่อันพระโยคีเจริญอยู่ วิปลาสทั้งหลาย อันท่านย่อมละได้ และอาหารทั้งหลาย ในวงเล็บ ธรรมที่เป็นปัจจัยของพระโยคีนั้น ย่อมถึงซึ่งปริญญา พระโยคีนั้นย่อมเป็นผู้ไม่มีอุปทานจากอุปทานทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ประกอบแล้วจากโยคะทั้งหลาย เป็นผู้ปราศจากคันธะทั้งหลาย เป็นผู้ไม่มีอาสวะจากอาสวะทั้งหลาย เป็นผู้ข้ามขึ้นแล้วจากโอคะทั้งหลาย เป็นผู้ไม่มีลูกศรจากลูกศรทั้งหลาย และวิญญาณฐิติของพระโยคีนั้น ย่อมถึงซึ่งปริญญา อันหนึ่ง พระโยคาวจรนั้น ย่อมไม่ถึงซึ่งอคติ ในวงเล็บลำเอียง จากการดำเนินไปแห่งอคติทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย แม้อกุศลก็อย่างนั้นเหมือนกัน ย่อมถึงซึ่งการละ คือตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะมีลักษณะอย่างเดียวกัน อีกอย่างหนึ่ง รูปอินทรีย์ ในวงเล็บ มีความแปรผันเป็นลักษณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ในเทศนาใด รูปธาตุ รูปขันธ์ รูปายตนะ ก็เป็นอันว่าแสดงไว้ในเทศนานั้น เพราะมีลักษณะอย่างเดียวกัน ก็หรือว่า สุขเวทนาที่ทรงแสดงไว้ในเทศนาใด สุขินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ และทุกขสมุทัยสัจจะ ก็ทรงแสดงไว้ในเทศนานั้น หรือว่า ทุกขเวทนาที่ทรงแสดงไว้ในเทศนาใด ทุกขินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์ และทุกขอริยสัจจะ ก็ทรงแสดงไว้ในเทศนานั้น หรือว่า อทุกขมสุขเวทนา ที่ทรงแสดงไว้ในเทศนาใด อุเบกขินทรีย์และปฏิจจสมุปบาททั้งปวง ก็เป็นอันว่าทรงแสดงไว้ในเทศนานั้น ก็อทุกขมสุขเวทนากับอุเบกขินทรีย์มีลักษณะเสมอกันก็ควร แต่ปฏิจจสมุปบาทนั้นทรงแสดงไว้เพราะเหตุไร เพราะอวิชชานอนเนื่องอยู่ในอทุกขมสุขเวทนา ข้อความเชิงอรรถ วิสาขาอุบาสกถามพระนางธรรมทินาเถรีว่า ละละละ อวิชชานุสัยนอนเนื่องอยู่ใน อทุกขมสุขเวทนาทั้งหมดหรือ ตอบว่าดูกระท่านวิสาขะ อวิชชานุสัยนอนเนื่องอยู่ในอทุกขมสุขเวทนาทั้งปวงหามิได้ ในวงเล็บ มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเล่มสิบสอง ข้อห้าร้อยสิบเอ็ด จบข้อความเชิงอรรถ ปฏิจจสมุปบาททั้งปวงซึ่งมีอวิชชาเป็นมูลคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาส การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั้น ย่อมมีด้วยประการฉนี้ การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั้น อันบุคคลพึงละ เพราะเป็นฝ่ายสังกิเลส คือเป็นไปกับราคะ เป็นไปกับโทสะ เป็นไปกับโมหะ ในวงเล็บฝ่ายอนุโลม และการเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั้น อันอริยธรรมคือผู้มีราคะไปปราศแล้ว ผู้มีโทสะไปปราศแล้ว ผู้มีโมหะไปปราศแล้ว พึงละ ในวงเล็บฝ่ายปฏิโลม บัดนี้เพื่อแสดงนัยยะแห่งการประกอบลักขณหาระ ด้วยการชี้แจงความที่ธรรมมีลักษณะอย่างเดียวกัน จึงกล่าวว่า ธรรมเหล่าใดมีลักษณะอย่างเดียวกันโดยกิจ มีกิจแห่งปฐวีธาตุเป็นต้น และแห่งนามมีผัสสะเป็นต้น โดยลักษณะ มีความกระทบกับความแข็งเป็นต้น เป็นลักษณะ โดยสามัญญะ มีการน้อมไปในรูปณะเป็นต้น และโดยอนิจจตาเป็นต้น และโดยจุตูปปาตะ คือโดยภังคะ และโดยอุปบัติ ได้แก่ ดับพร้อมกัน เกิดพร้อมกัน เมื่อธรรมเหล่านั้น ธรรมอย่างหนึ่ง ท่านแสดงไว้แล้ว ธรรมที่เหลือ ก็ชื่อว่าท่านแสดงแล้ว ด้วยเหตุนั้น ท่านพระมหากัจจายนะ จึงกล่าวว่า เมื่อธรรมอย่างหนึ่ง ท่านกล่าวไว้แล้ว ดังนี้ จบลักขณหาระ